อ้าวสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพิสูจน์ว่า แมวเนี่ยเป็นสัตว์ที่ชอบนอนมากกว่ากินนะครับผมยังไงเนี่ย มันก็ยังไงมันก็ชอบนอนมากกว่ากินแน่นอนครับผม นะ อังเปา เอ่อ อังเปา หาวอีก ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไร มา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  มาเร็วเร็วมานี่ฉันมีอาหารนะมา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  โอ้ย ฉันมีอาหารนะ นี่ ทูน่าสูตรลับ กินบ่ เดี๋ยวเดี๋ยว อืม มามาเอา เอามา เอ้ย อืมอืม